ขอบคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนวิกไฮยูนะคะสำหรับวิกไฮยูเนี่ยปกตินะคะทางร้านเนี่ยก็จะมีแถมเป็นวิกแคทติดผมให้แบบนี้หนึ่งชิ้นนะคะโดยปกติวิกเรานะคะลูกค้าตะข่ายด้านหน้าเนี่ยแนบอยู่แล้วสำหรับใครที่เน้นใส่แบบธรรมชาตินะคะใส่ในชีวิตประจำวันนะคะสามารถที่จะตัดติดลูกไม้ชิดได้เลย แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่จะเพิ่มความแน่นเวลาเราต้องการรวบมัดหรือว่าเกล้าหรือว่าต้องการที่จะเปียไปออกงานต่างๆเนี่ยนะทางร้านเนี่ยก็จะแนะนำกาวนะคะซึ่งกาวเนี่ยเราจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่งก็จะเป็นกาวน้ำแบบนี้ ซึ่งจะเป็นกาว spirit gum นะคะใช้ทาเพิ่มความแน่นนะคะ ตัวนี้นะคะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบเทปแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่ก็จะเป็นเทปนำเข้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับกาวเนี่ยนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้เป็นวิกทอมือแบบใหม่นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกาวแล้วก็เทปแบบนี้สองแบบนะแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้เป็นผมแท้นะคะ แบบทอมือผมแท้จะแนะนำใช้เป็นเทปนะคะ เพราะว่าตัวกาวเนี่ยเวลาใช้นะคะ ลูกค้าก็อาจจะแบบเป็นคราบนิดนึงเราก็แนะนำให้ใช้เป็นเทปดีกว่าสำหรับผมแท้นะสำหรับตัวกาวนะคะ ลูกค้าติดแน่นดีเหมือนกันนะคะ ปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะลูกค้ารับเพิ่มพร้อมวิกนะคะ ตอนนี้โปรลดเหลือนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตัวกาวเนี่ยนะคะ ลูกค้าขนาด สิบมิลลิลิตรนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายค่ะนี่นะคะ ลูกค้าเหมาะสำหรับใครที่แบบต้องการแค่แบบเพิ่มความแน่นเวลาลูกค้าใช้กาวเนี่ยตัดลูกไม้นะเหลือสัก ศูนย์จุดห้า เซนก็ได้แล้วนะคะ แต่สำหรับเทปนะคะ ข้อดีของมันก็คือนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าติดเทปเนี่ยตัดลูกไม้ชิดไปเลยนะคะ ตัวเทปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการติดให้นะตัวเทปเนี่ยข้อดีนะคะ ลูกค้าติดง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ มีหลายราคานะคะสำหรับกาวกับเทปนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกซื้อเป็นแบบไหนนะคะ ก็ใครที่แบบแนะนำนะคะ ต้องการแบบติดง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบแนะนำใช้เทปนะคะ นี่ชอบแบบไหนนะคะ สามารถเลือกซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ